Can't help me now. Nothing lasts forever. But this is gonna
เป็นที่ขึ้นชื่อนะคะว่านักร้องสาว Taylor Swift นั้นจะสรรหาหนุ่มๆทรงเสน่ห์มาเล่นเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอได้เสมอค่ะ แต่ดูเหมือนว่าเหล่าเอเจนซี่ที่คอยดูแลงานและก็ดันดาราในสังกัดนั้นจะเห็นไปในทางตรงกันข้าม เพราะว่าล่าสุดค่ะสกอตต์ อีสต์วูดพระเอกสุดหล่อจากเพลงนี้เลยนะคะ Wildest Dream ค่ะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยกับนิตยสาร People ว่า ตอนที่เขาตกลงจะรับงานนี้ทางเอเย่นต่างคัดค้านกันแบบสุดตัว ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าการรับบทเป็นคนรักของ Taylor ใน Taylor Swift นั้นก็ไม่ต่างจากการเป็น boy toy หรือว่าเป็นของเล่นของเธอค่ะ ซึ่งเหล่าต้นสังกัดมองว่าสิ่งนี้อาจจะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ในวงการบันเทิงของเขา ทว่าสุดท้ายเองนะคะสกอตเองมองว่าการได้ร่วมงานกับซูเปอร์สตาร์สาวนั้นเป็นประสบการณ์ที่ดี และยังคงชื่นชมเธอในฐานะต้นแบบของศิลปินที่ทรงอิทธิพลแห่งยุคค่ะ จึงตกลงรับเล่นมิวสิกวิดีโอสไตล์ย้อนยุคเพลงนี้ และก็ส่งผลให้เขาเองเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ก่อนจะได้เป็นหนึ่งในทีมนักแสดงของภาพยนตร์ Suicide Squad หนังดังในปีนี้ค่ะ
Come on.
ก่อนหน้าที่จะมีข่าวกับสกอตต์ อีสต์วูดนะคะ ดาราหนุ่มอีกคนที่ได้รับผลกระทบจาก Taylor Swift ก็คือคนรักคนปัจจุบันของเธอนั่นเองค่ะ ทอม ฮิดเดิลสตันนะคะ ซึ่งหลายสื่อก็รายงานว่ามีห้องเสื้อแฟชั่นชั้นนำของโลกเลย ได้ตัดชื่อเขาออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่อยากให้เรื่องราวความรักของเขามากระทบกับงาน เนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะแควิน แฮร์ริสค่ะ คนรักเก่าของ Taylor Swift ก็รับเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็กำลังจะหมดสัญญา หากฮิดเดิลสตันเองก็เป็นคนต่อไปของแบรนด์ที่จะถูกลากมาเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้มากขึ้น ประกอบกับเขาเนี่ยก็ตอนนี้อายุ 35 แล้วนะคะ ก็อาจจะมากเกินไปสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของสินค้านี้ ทางห้องเสื้อจึงจัดให้เลือกคนดังคนอื่นมาแทนค่ะ โดยทั้งสองกรณีก็ยังเป็นตัวอย่างของดาราชายที่ยุ่งเกี่ยวกับสาวคนดังที่มีภาพลักษณ์เจ้าชู้ และมักจะถูกมองในแง่ลบนะคะ จนฉุดให้งานสะดุดไปด้วย ขณะที่หนุ่มๆคาสโนวาคนอื่นๆ ของวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นจอห์นเมเยอร์หรือว่าเรียนาร์โด ดิคาปิโอนะคะ กลับมีทำเนียบสาวคนดังที่บ่อยครั้งค่ะ ที่คนรักของเขานั้นจะส่งผลดีต่อเส้นทางบันเทิงของพวกเธอไปด้วยค่ะ